สวัสดีครับวันนี้แอดมินกลุ่ม
โอ้ย
KE 15
ยังไม่แต่งผมเลยอ่ะโอเค โอเคครับ ก็
วันนี้มากี่คันครับพี่ตะ
วันนี้มา
KE
สมาชิกประมาณกัน4คันนะครับแต่ว่า4คันเนี่ย3คันเป็น KE10 นะครับแล้วก็15 2คันนะครับ15เป็น15 KE15 Sprinter นะครับ The Look 1คันก็สีแดงคันนี้นะครับแล้วก็มีสีขาวนะครับเป็น KE15 Sprinter SL ซึ่งเป็นคันนี้ครับคันนี้ก็ SL มีแล้วก็มี KE10 อีกคันนึงครับอยู่ด้านใน KE10 Generation 1 ครับ4ประตูเราจะรีวิวเราจะคุยเฉพาะในส่วนของที่เป็น KE เท่านั้นนะครับ
ครับอันนี้ KE 15
อันนี้ KE15 Sprinter SL SL ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัว
จริงๆเนี่ยทุกคันในนี้เราก็รีวิวไปกันหมดแล้ว
<laughs> รีวิวหมดแล้วครับรีวิวในงานเฉยๆว่า เหตุผลที่เรามาในงานนี้เพราะอะไรครับมีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ทำแล้วก็มีการคัดเลือกมาโชว์กันมาประกวดกันนะครับนะก็ รางวัลไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับรางวัลก็เราได้มารถมาโชว์ในงานเราถือว่าโอเคแล้วนะครับ
นี่อันนี้คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์นี่ฮะนะ
ทุกคันที่ประกวดจะได้ติดไว้
เนี่ยมีครับมีสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์ ของงานวันนี้ไปกดฮะ award ปี 2022 นะครับโอเคแล้วก็ทุกคันอันนี้ นี่ก็15ก็อันนี้จัดเต็มมาหน่อยบอกเลยครับว่า เต็มตั้งแต่เท่าไหร่ครับต้องดูที่กระจังต้องดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่า เปลี่ยนใหม่หมดเพื่องานนี้
มีอะไรเปลี่ยนบ้างครับ
นี่ ครับดูเลยครับ
ดูนะครับดูนะครับ
กระจังหน้าทั้งกระจังนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับโลโก้นี่น็อตเลยนะครับ
น็อตเลย
น็อตเลยนะฮะน็อตเลยน็อตเลยนะฮะนี่ไม่เคยใช้ไม่เคยออกงานที่ไหนมาก่อนนะครับดูไหมฮะโครเมียมคมกริบนะฮะดูสีสันเป็นไงไหมครับน็อตเลยเพราะว่าเดี๋ยวถึงบ้านเสร็จปุ๊บแกะออกเพราะว่า
แล้วก็ขาย
<laughs> ไม่ได้ขายอันนี้ไม่ออกงานอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ ทำ ถ้าบอกว่าช่วงนี้รถใหม่ปกตินะรถใหม่มากเพราะว่าทางแม็กไว มาเช็ดตลอดเลยนะฮะ อันนี้เป็น คันที่27นี่มาที่มาโชว์วันนี้ ในการประกวดรถจะมีรถเรารุ่น classic car รุ่นคลาสสิกหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าปี 1960 1970เนี่ยเรียกรถคลาสสิก นะฮะถ้าเลยนั้นไปเรียก modern classic นะอันนี้เป็น
ครับ
รุ่นปีนี้นะครับเนี่ยปี19ของเราปี 1969ฮะเห็นไหมฮะ K15 Sprinter SL
แอด มินตาชอบ69เอ้ย1969
ใครๆก็ชอบนะ69 แล้วก็ข้างในครับข้างในนี้ก่อนมาทำมาใหม่หมดเลยนะครับ
นะครับขอดูหน่อยนะครับ
นี่ฮะ นี่ใหม่เดี๋ยวเปิดประตูอีกฝั่งนะครับจะเห็นชัดเจนเลยครับ
ผมได้ยินเสียงอะไรติ๊ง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 
อ๋อ รถคันนี้เป็น ต้องบอกว่ารุ่นสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีตัว มันเป็นตัวบอกว่าประตูกำลังเปิดอยู่
ครับผม
มันเป็นกระดิ่งกริ๊งติ้งติ้งเลยนะประตูกำลังเปิดอยู่นะครับ นะ
มีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้างครับพี่จ๊ะ
วันนี้เปลี่ยนมานี่ครับวิทยุ นี่ปกติไม่มีนะครับ มีเหมือนกันเดี๋ยวใช้ไม่ได้ครับนี่เราใช้ได้จริง นะฮะเปิดยังไงครับกดปุ่มเข้าไปครับ
รถสตาร์ทหรือเปล่าครับ
เปิดได้เลยครับ
ไหนครับพี่เงียบกริบเลย
แป๊บหนึ่งฮะ ต้องหมุนหาคลื่นก่อนอ๋อลืมไปเราต้องไปนี่ก่อน ต้องไปเปิดกุญแจตรงนั้นก่อนไปเปิดเขาเรียกว่าอะไรเสาไฟก่อน
อ๋อเสาวิทยุไม่ได้เปิด
เสาวิทยุครับ เอ๊ะไม่แน่ใจมันเป็นเพราะในห้างหรือเปล่า เป็นในห้างเดี๋ยวนะดูนะฮะ รุ่นใหม่มันจะมีจุกนี่ครับปรากฏปึ้งปึ้งจะขึ้นมาครับ นะมีนะแล้วก็เป็นการโปรเทคนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา
ครับ
ครับ ยาวแค่ไหนครับ เอาแค่นี้ก็พอ นี่สามารถได้ ใช้ได้จริงนะครับแต่เป็น AM นะ เราไปดูก่อนนะว่าในรถ มันมีหรือเปล่าสัญญาณหรือเปล่าเพราะว่านี่อยู่ในตึก สัญญาณ AM อาจจะมาไม่ถึง มาครับมาครับมา
นะคะ เดี๋ยวมารีบมาถอดไอ้นี่ให้นะคะรอแป๊บนึงนะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ มาครับมาแล้วละ
ไหนครับลำโพงอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ลำโพงซ่อนไว้อยู่ครับมองไม่เห็นแน่นอน
ผมได้ยินแต่เสียงคลื่นนะครับตอนนี้เราย้ายไปอยู่ริมทะเลแล้วยินแต่คลื่น
สัญญามันนี่มันอยู่ในตึกครับอยู่ในตึก อยู่ในตึกนะครับ อยู่ในตึกเสียต้องเพิ่มเสาสัญญาณเอาเดี๋ยวปิดไปก่อน
โอเค ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่จ๊ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อยู่ใน เดี๋ยวดู มีอะไรเพิ่มอีกบ้างครับตัวนี้ ก็ จริงๆเราก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไร ภายในก็ทำเหมือนเดิมครับก็เป็นสีทองนะครับนะมีล้ออะไหล่นะครับมี
ล้ออะไรยังมีฝาตบเลยนะครับเนี่ย
อุปกรณ์ ไม่ได้ครับเราฝาตบเราเยอะนะครับเราต้องใช้ให้คุ้มนะครับโอเค นี่ในส่วนของ 15 Sprinter SL คันนี้ก็ มาประกวดในงานตั้งแต่วันที่ 18 นะครับนี่วันสุดท้ายอีกคันหนึ่งครับวันนี้เพิ่งเสร็จมาสดๆร้อนไม่เกิน 1 เดือนเลยนะครับ ก็เป็น KE15 Sprinter
นี่คือ เจ้าของรถเอาเลยครับ
The Look นี่ของเจ้าของรถนะครับรถนี่ไฟไหม้นะครับไฟไหม้ในรถนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับไฟไหม้ในรถมีควันขึ้นเต็มหมดในรถเลยนะ อันนี้ก็ทำใหม่ทั้งคันนะครับสี 2K นะครับนะ สวยมาก นะโหลดหนังเห็นไหม เทียบกับรถคันไหนเห็นไหมฮะความโหลดเห็นไหมโอ้โหแบบมือสอดไม่ได้นะครับมันติดมาเลยครับโหลดมาก สวยมากครับข้างในนี้ทำใหม่มาเลยครับ ดูนะครับโอ๊ยไม่ได้ครับเปิดไม่ได้เจ้าของ
ล็อกเองเหรอ
นะ
มันล็อกเองเหรอ
เปล่า
มันล็อก
มันของเป็นห่วงนะครับพี่บอกเราเองเปล่า
ไอ้เหี้ยตกใจดิเหี้ยรถล็อกเองเนี่ยโอ้โหหลอนดิ
ดูเปิดปุ๊บครับควันออกจากรถนะ เมื่อกี้ตรงนี้เมื่อกี้นะฮะอันนี้เป็นรุ่น The Look
ครับ
เดี๋ยวดูความแตกต่างนะครับ The Look เนี่ยตรงนี้โลโก้ก็จะเป็นแบบ ไม่มีคำว่า SL แต่ถ้าเป็นตัว SL ครับโลโก้จะมีคำว่า SL อยู่ด้วย เมื่อกี้เห็นจะมีคำว่า SL นะครับ นะมีคำว่า SL ต่างๆนะฮะและตรงฝาท้ายนะครับ เราจะมีคำว่า SL อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน นี่ฮะ ว่า SL เช่นเดียวกันนะฮะ เป็นรุ่น SL กระจังหน้าเมื่อกี้นี้ไม่มีคำว่า SL มีถ้าเป็นตัว SL จะมีคำว่า SL ตรงนี้ด้วย ถ้าเป็น The Look จะไม่มีนะครับ จะไม่มี โอเคละอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงครับที่เป็น KE10 นะครับ อันนี้ครับอันนี้คือ KE10 อันนี้ไปกลับไปดูคันนี้นิดนึงนี่ฮะถ้าเป็นรุ่น The Look ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นโล่งๆจะมีคำว่า Sprinter ถ้าเป็นที่เป็นลายเซ็นของ เป็นคนผู้สร้างรถ นะครับนะจะมีการเซ็น Sprinter อันนี้เป็นลายเซ็นนะครับลายเซ็นถ้ามี ไม่มีคำว่า SL ถ้าเป็นรุ่น The Look นะครับ แล้วมาดู KE10 กันบ้าง วันนี้มี KE10 นะครับ มาร่วมงานหนึ่งคันของพี่ป้อมแล้วนะครับ ของพี่ป้อม ก็ เป็น K10 Gen 1 นะครับ รุ่น 4 ประตู หายากมากนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าทำเป็นรุ่น The Look เราทำพิเศษนะครับคันนี้ ดูจากข้างหลังก่อน อันนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ ดูครับออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้จะใช้จะติดคำว่าโตโยไกก็คือเป็นรุ่นแบบที่ใช้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้หายากมากเลยครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยเดิม ตัว T สีแดงนี่หายากมากนะครับ เกียร์ออโต้สวยงามมากนะครับโอ้หน้าปัดเห็นไหมฮะอันนี้เป็นหน้าปัดแบบ หน้าปัดแบบที่เรียกว่าไมนูน ก็คือไมมันจะนูนออกมาไม่เหมือนตัวไมหลุมไมหลุมเนี่ยถ้าเป็นรุ่น15 10 17เนี่ยไมมันจะ15เนี่ยมันจะไมมันจะลงลึกเข้าไป ในคอนโซลครับแต่นี่จะนูนขึ้นมาเกียร์ออโต้ ทันสมัยมากนะครับเกียร์ออโต้นี่ เป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ของสมัยก่อนเลย เกียร์ออโต้ก็จะแบบสวยงามมีเกียร์เดินหน้ามีเกียร์ถอยหลังมีปกตินะครับโอเคครับก็มาดูห้องเครื่องครับห้องเครื่อง ครับ ในห้องเครื่องสวยงามมากครับ ห้องเครื่องของน้าป้อมทำใหม่หมดเลยครับเก็บสายไฟนะครับชุบโครเมียม ทำเป็นแบบ โครเมียมแล้วก็ทำเป็นแบบห้องเครื่องโล่ง สะอาดมากเลยนะครับลองดูนะฮะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยครับ นะฮะ แล้วก็ ต้องบอกว่าเรียบสวยงามมากทีเดียวครับกับห้องเครื่องนี้แบบเดิมๆแต่ว่า แรงครับคันนี้แรงมากนะครับ ผมตามไม่ทันนะ ตามไม่ทันขนาดผม 15 นะครับ Sprinter นะตามไม่ทันนะครับ เครื่อง 4K
เสียชื่อมากเลย
ครับผมแล้วก็ <laughs> เสียชื่อ โอเคครับ